สวัสดีตอนเที่ยงที่บ้านครับผม นะฮะต้มเค็มขมิ้นนะฮะปลาตะเพียนนะที่จับมาได้จากฝายกาพระ วันนี้ต้มหนึ่งหม้อใหญ่ๆเลยเต็มหม้อเลย <laughs> นะครับผม นะฮะ อร่อยนะ จะเค็มนะจะมันแล้วก็จะหอมขมิ้นนะครับผม ส่วนอีกหม้อหนึ่งอันนี้วัตถุดิบไม่ได้จับเองซื้อมาเป็นกุ้งฝอย นะกุ้งฝอยเอามาต้มกะทิ จะอร่อยนะครับผมจะหอมกุ้งจะหวานกุ้งจะมันกะทิ นะกับข้าวที่มีหอมหวานมันนะครบสูตรเลยมีน้ำให้ซดด้วย นะครับผม อันนี้ก็ต้มมาหม้อใหญ่ซื้อมา1 กิโล100 บาทมะพร้าวอีก2 ลูก นะครับผม นะคั้นแล้วก็ต้มอร่อยนะครับผมนะ เชิญทานด้วยกันนะครับผมเนี่ย ต้มกะทิกุ้งเคยกับ นะต้มเค็มขมิ้นนะปลาตะเพียนครับผมสวัสดีครับผม